อาทีนี้พาไปดูอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจและหลายคนก็ตั้งคำถามว่าทำไมสหรัฐถึงโชคดีขนาดนี้ นั่นก็คือการค้นพบแก๊สฮีเลียมสามครับ หลายคนอาจจะเคยได้ยินฮีเลียม หลายคนอาจจะเคยดูหนังไซไฟที่ถูกใช้มาในบอลลงบอลลูนก็ว่ากันไป แต่จริงๆนี่เป็นแก๊สที่มีมูลค่ามหาศาล แล้วว่ากันว่าจริงๆแล้วมันมีอยู่เยอะบนดวงจันทร์ ก็เลยมีความพยายามที่จะไปครอบครองไปเอามันมาจากดวงจันทร์ แต่ล่าสุดปรากฏว่าสหรัฐขุดเจอในใจกลางมินนิโซตาครับ ฮีเลียมนี้ถือว่าเป็นปรากฏการณ์นะครับ แล้วก็เป็นพลังงานที่ล้ำค่ามากๆ เพราะมันจะช่วยสนับสนุนเรื่องของควอนตัมคอมพิวติ้งได้เป็นอย่างดีครับ ฮีเลียมสาม ถูกเรียกว่าเป็นเชื้อเพลิงแห่งอนาคต เนื่องจากว่ามันมีศักยภาพสูง สามารถใช้เป็นแหล่งพลังงานสะอาดสำหรับปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันและเทคโนโลยีขั้นสูงอย่างควอนตัมคอมพิวติ้งที่ต้องทำงานภายใต้อุณหภูมิเย็นจัด แต่กลับหาได้ยากยิ่งบนโลกใบนี้ครับทำให้มันมีมูลค่าประมาณ เก้า ล้าน ดอลลาร์ต่อปอนด์นะครับ เก้า ล้านเหรียญสหรัฐต่อปอนด์หรือประมาณปอนด์หนึ่ง สองร้อยเจ็ดสิบถึงสามร้อย ล้านบาท คือสูงกว่าฮีเลียมทั่วไปประมาณแสนเท่าครับ ก่อนหน้านี้ฮีเลียมสามมีมากอยู่บนดวงจันทร์ทำให้หลายประเทศเนี่ยเขาตั้งมั่นตั้งปณิธานว่าจะไปทำเหมืองบนดวงจันทร์ แต่ล่าสุดเมื่อมีการค้นพบแหล่งสะสมฮีเลียมสามตามธรรมชาติในรัฐมินนิโซตาสร้างความสั่นสะเทือนให้กับวงการวิทยาศาสตร์และพลังงานโลกครับ เพราะการค้นพบครั้งนี้เกิดขึ้นที่โครงการโทพาสนะครับบริหารงานโดยบริษัทพาวซ่าฮีเลียมใกล้กับเมืองแบมบิททางตอนเหนือของรัฐมินนิโซตาจากการขุดเจาะหลุม Jetstream วันได้เผยให้เห็นก๊าซฮีเลียมที่ถูกกักเก็บไว้ลึกใต้พื้นดิน ซึ่งผลการทดสอบนะครับก๊าซที่ลอยขึ้นมาเนี่ยเอาไปทดสอบในห้องปฏิบัติการ แสดงให้เห็นความเข้มข้นของฮีเลียมสามในหลุมดังกล่าว อยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับตัวอย่างที่เก็บมาจากดวงจันทร์ในภารกิจอพอลโลอย่างน่าเหลือเชื่ออะไรมันจะเหมาะเหม่งแม่เจ้าขนาดนั้น ผู้เชี่ยวชาญระบุนะครับว่าโดยปกติแล้วเจ้าฮีเลียมสามบนโลกส่วนใหญ่มาจากการสลายตัวของทริเทียมในอาวุธ หรือเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์เท่านั้น ซึ่งมีจำกัดแล้วก็กำลังลดน้อยลงตามระยะเวลา ดังนั้นการค้นพบฮีเลียมสามในมินนิโซตาอาจจะเป็นหนึ่งในแหล่งสำรองที่มากที่สุดเท่าที่เคยมีการค้นพบมาในโลกใบนี้ เนื่องจากโดยธรรมชาติแล้วก๊าซชนิดนี้ในชั้นบรรยากาศจะมีอยู่ในปริมาณน้อยมาก ฮีเลียมสามนะครับเป็นธาตุที่เสถียรสูง ไม่มีสีไม่มีกลิ่น และที่สำคัญคือไม่เยือกแข็งครับ ยกเว้นจะอยู่ภายใต้ความดันสูงและอุณหภูมิที่ต่ำมากๆ ซึ่งในสภาวะของเหลวนี่เองที่มันจะแสดงคุณสมบัติพิเศษในการหล่อเย็นแม่เหล็กยิ่งยวด ในเครื่อง เอ็ม อาร์ ไอ และเครื่องควอนตัมคอมพิวติ้งที่ต้องการการระบายความร้อน มันจะแก้ไขการต้องใช้พลังงานน้ำมหาศาลไปได้เลยนะครับ ในอนาคตจะมีความต้องการฮีเลียมสามพุ่งสูงขึ้นกันกว่าที่โลกจะสามารถตอบสนองได้นักวิเคราะห์ก็วิเคราะห์กัน โดยเฉพาะเมื่อเทคโนโลยีควอนตัมและการวิจัยนิวเคลียร์ก้าวหน้าขึ้นอีก ปัจจุบันหน่วยงานในสหรัฐต้องใช้วิธีปันส่วนก๊าซชนิดนี้สำหรับโครงการสำคัญ เช่น เครื่องตรวจจับนิวตรอนเพื่อความมั่นคงแห่งชาติ และการผลิตเซมิคอนดักเตอร์ ดังนั้นการค้นพบที่มินนิโซตาจึงเป็นความหวังในการบรรเทาข้อจำกัดด้านอุปทานในระยะยาว และถามว่าไปเจอได้ยังไง
ค่ะ ต้องบอกว่ารัฐมินนิโซตาเนี่ยตั้งอยู่บนรอยแยกกลางทวีปนะคะ ซึ่งเป็นรอยแยกที่เกิดขึ้นเมื่อกว่า หนึ่งพัน ล้านปีก่อนในช่วงที่ทวีปอเมริกาเหนือพยายามจะแยกตัวออกจากกัน แม้ว่าจะแยกตัวไม่สำเร็จค่ะ แต่ว่ามันได้ทิ้งโครงสร้างทางธรณีวิทยาที่เหมาะสมเอาไว้ ซึ่งทางด้านของนักธรณีวิทยาอาวุโสจากกรมทรัพยากรธรรมชาติสหรัฐ ดอน เอลเซนไฮเมอร์นะคะ อธิบายบอกว่าฮีเลียมเกิดจากการสลายตัวของกัมมันตภาพรังสีในเปลือกโลกที่สั่งสมมานานแสนนาน เขาได้มีการเปรียบเทียบบอกว่าระบบนี้เนี่ยเมื่อคุณทำให้หินร้อนขึ้น มันจะปล่อยฮีเลียมที่อยู่ในแกรนิตออกมา และคุณจะต้องมีระบบประปาภายในเปลือกโลกเพื่อทำให้มันเคลื่อนตัวขึ้นมาได้ นอกจากระบบประปาที่ประกอบไปด้วยรอยเลื่อนและรอยแยกโบราณแล้ว ปัจจัยสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง ก็คือเรื่องของชั้นหินดูลูตคอมเพล็กซ์หรือว่าชั้นหินอัคนีขนาดใหญ่ที่ทำหน้าที่เป็นฝาปิดที่มีความหนาแน่นสูงมาก จนก๊าซไม่สามารถที่จะรั่วไหลออกไปได้ ถ้าหากว่าปราศจากชั้นหินแข็งที่ปิดทับเอาไว้อย่างหนาแน่น ซึ่งก๊าซที่เบาเป็นพิเศษอย่างฮีเลียมเนี่ยจะลอยขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศและระเหยไปในอวกาศจนหมดสิ้น การค้นพบครั้งนี้นะคะก็อาจจะเปลี่ยนกระบวนทัศน์ทางธรณีวิทยาเกี่ยวกับรูปแบบเดิม เกิดแหล่งสะสมฮีเลียมในที่อื่นๆของโลกด้วยเช่นเดียวกันค่ะสำหรับการนำก๊าซนี้มาใช้งานตรงนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะคะ ทางด้านของไมเคิล สเตอร์ดีซึ่งเป็นผู้จัดการทั่วไปฝ่ายปฏิบัติการของพาวซ่าอธิบายบอกว่ามีกระบวนการที่เรียบง่ายและส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยกว่าการขุดเจาะพลังงานฟอสซิล คือมันเหมือนกับการปักหลอดลงไปใต้ดิน คือพอปักหลอดลงไปแล้วเนี่ยก๊าซจะไหลออกมาตามท่อบนดินเพื่อจะเข้าสู่กระบวนการอัดในการตั้งโรงงานสกัดก๊าซอาจจะใช้พื้นที่เพิ่มเติมไม่ถึงสามไร่ คือไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะ แล้วก็ไม่ต้องใช้สารเคมีหรือว่าน้ำปริมาณมหาศาล เหมือนกับการผลิตก๊าซธรรมชาติทั่วไปด้วย เนื่องจากว่าฮีเลียมที่พบครั้งนี้เนี่ยนะคะ ต้องบอกว่ามีความเข้มข้นที่สูงมากๆ ตั้งแต่ แปดจุดเจ็ด ถึง สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่าเกณฑ์ความคุ้มค่าเชิงพาณิชย์ทั่วไปอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ อย่างมหาศาลทีเดียวค่ะ
โอ้โห มันเข้มข้นกว่ากันเยอะเลยนะครับ
ค่ะ
ไทยเราจะมีบ้างไหมเนี่ย
รอบที่แล้วเวียดนามก็เจอน้ำมันนี่สหรัฐเจอฮีเลียมอีก
เออ ฮะแต่เราไม่ได้อยู่ตรงเปลือกโลกอะไรด้วยสิ เราก็อาจจะไม่มีพวกแก๊สแบบนี้
ค่ะ
มันต้องขุดลึกมากด้วยมั้งนะครับ ในมิติของความมั่นคงของรัฐเนี่ย การมีแหล่งฮีเลียมในประเทศจะช่วยลดความเสี่ยงจากการพึ่งพารัสเซีย กาตาร์หรือแอลจีเรีย ซึ่งมีความไม่แน่นอนทางการเมืองสูงนะครับ การค้นพบที่มินนิโซตาในสหรัฐจึงเป็นกุญแจสำคัญที่จะช่วยให้สหรัฐอเมริกากลับมาเป็นผู้นำด้านการผลิตฮีเลียม และรักษาความมั่นคงในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศและเทคโนโลยีขั้นสูง อีกทั้งยังสามารถสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจและรายได้นะครับค่าภาคหลวงที่คาดว่าจะสูงถึง สิบแปดจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ให้กับท้องถิ่นมินนิโซตาได้อีกด้วยนะครับก็มินนิโซตาอาจจะกลายเป็นรัฐที่รวยขึ้นมาแบบทันตาเลยเพราะฮีเลียมสามที่ค้นพบเนี่ยครับ
อืม ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นสิ่งใหม่ที่สหรัฐค้นเจอนะคะ แล้วก็จริงๆเกมพลังงานโลกเนี่ยจะเป็นจุดที่สำคัญจริงๆของปีนี้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าก็จะส่งผลต่อการพัฒนาอุตสาหกรรมต่างๆของสหรัฐด้วยนะ